สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับ West Elm Shoulder Plant เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันเลยนะครับว่าของฟรีชิ้นนี้มันรับยังไงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมเข้ามาใน map West Elm Home Design หรือว่า House Design แหละ หลังจากนั้นก็ให้คลิกตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้กดตรงอันสุดท้ายนะครับ ให้กดไปอันสุดท้ายนะ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยให้ตามตัวลูกศรไปเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือการซื้อของหนึ่งอย่าง เราไปวางในบ้านนั่นเองเนาะ ก็มาตรงนี้แล้วก็กด E นะครับ เลือกซื้ออะไรก็ได้นะ แต่ผมจะเลือกซื้อโต๊ะแทน ทำการกดซื้อเลย โอเคเรียบร้อยเมื่อเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมกดตรงลูกศรเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ไปตรงอันที่สี่นะครับ โอเคแล้วก็ให้ไปตรงกล่องจดหมายนะครับ แล้วให้กดคำว่าออกแบบนะครับ เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยให้ทำการเอาของที่เราเนี่ยจะใส่มาใส่นะครับ โอเคผมจะวางไว้ตรงนี้นะ เมื่อเราวางเสร็จเราก็จะได้ของฟรีเลย วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์แชร์กดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจ แล้วก็ซื้อกางเกงด้วยสำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ